อ่าสวัสดีครับนักเรียนก็วันนี้ครูจะมาต่อจากการที่เราเรียนมานะครับ เป็นกิจกรรมยอดไลค์ยอดวิวนะครับ ที่ในคาบนะครับที่ครูได้ให้งานเอาไว้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับครูได้โพสต์งานไว้ให้ในห้องเรานะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยมาดูนะครับว่าโจทย์สั่งอะไรบ้างนะครับผมอ่าอันแรกเลยครับหนึ่งนะครับให้นักเรียนจับคู่ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับผม ก็เป็นเพื่อนที่นั่งข้างกันเลยนะครับผมสองนะครับดาวน์โหลดใบกิจกรรมที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับและตอบคำถามตามที่โจทย์กำหนดนะครับสามนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับให้สมาชิกที่ร่วมกิจกรรมด้วยกันหรือเพื่อนที่คู่กันนะครับทำสำเนาแล้วก็กดส่งในคลาสรูมของตัวนักเรียนเองนะครับผมอ่าก็เราจะได้เป็นสองใบกิจกรรมก็คืออันแรกนะครับผมเป็นใบกิจกรรม เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับให้นักเรียนนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับลงไว้ที่เครื่องตัวเองได้เลยนะครับอ่าต่อมานะครับจะเป็นใบกิจกรรมยอดไลค์ยอดวิวครับเป็น Google Sheet นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นชุดข้อมูลนะครับที่อยู่ในตัวใบกิจกรรมเหมือนกันนะครับครูได้เอามาใส่ใน Google Sheet ให้แล้วนะครับเพื่อเป็นอ่าจะเราจะได้มาทำกันในนี้ได้เลยนะครับผมนะอ่าเสร็จแล้วเราเปิดไปที่ไฟล์เลยครับผมกด edit นะครับผมอ่าคราวนี้เราจะได้ใบงานมาครับลักษณะของใบงานจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าก็อันแรกนะครับจะเป็นชุดข้อมูลนะครับเป็นยอดการกดไลค์วิวนะครับผมทั้งหมดนะครับจำนวน ยี่สิบ วันนะครับชุดข้อมูลก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ละวันนะครับก็โจทย์แรกนะครับให้นักเรียนคิดนักเรียนคิดว่าเหตุใดนะครับจึงมียอดวิวและจำนวนกดไลค์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างผิดปกติในบางวันนะครับผมอันนี้ก็นักเรียนลองวิเคราะห์จากตารางนะครับเสร็จแล้วก็มาตอบนะครับผมอ่าลองสังเกตดูดีๆนะครับในตารางนะครับสองนะครับเพื่อตรวจสอบรูปแบบความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับให้นักเรียนนะครับสร้างแผนภาพการกระจายด้วยความ สร้างแผนภาพการกระจายครับด้วยการพลอตจุดนะครับหรือพลอตกราฟนะครับแกน x แกน y ครับโดยกำหนดให้แกน y ครับแทนจำนวนยอดวิวนะครับส่วนแกน x เนี่ยเป็นยอดกดไลค์นะครับโดยนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับลากเส้นแนวโน้มนะครับ สองจุดสอง นะครับทำนายค่าจากเส้นแนวโน้มในข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับทำนายจำนวนการกดไลค์นะครับถ้าจำนวนยอดวิวเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน ครั้งนะครับจำนวนกดไลค์เนี่ยจะประมาณกี่ครั้งนะครับผมอ่าคราวนี้เราดูจากโจทย์ข้อสองฮะปุ๊บใช่ไหมครับเรารู้แล้วต้องทำอ่ากราฟนะครับอันนี้ครูเลยโพสต์ตัว Google Sheet นะครับที่เป็นชุดข้อมูลไปให้นะครับเราก็ไปดูกันเลยนะครับผมก็เป็นตารางเดียวกับในตัวใบกิจกรรมเลยนะครับผมอ่าทีนี้นะครับครูต้องการทำกราฟใช่ไหมครับเหมือนขั้นตอนอ่าขั้นตอนการทำก็จะเหมือนในอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่เราเรียนกันไปก็คือคลิกคุมครับผมช่องอ่าข้อมูลนะครับที่เราต้องการนะครับเสร็จแล้วเราไปที่ insert นะครับหรือแทรกนะครับแล้วก็มาที่ chart หรือแผนภูมินะครับกดตามครูไปได้เลยนะครับผม บางคนอาจจะดูตามแล้วก็ทำตามเลยนะครับ คราวนี้เราจะได้กราฟขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าอันจะเป็นแผนภูมิเส้นนะครับ เราต้องการเปลี่ยนประเภทนะครับ ให้เป็นการกระจายใช่ไหมครับ อ่า การกระจายครับ มันจะขึ้นมาด้านข้างนะครับ pop-up ด้านข้างก็จะเป็น จะมีกราฟแนะนำครับ จะมีกราฟเส้นนะครับ กราฟการกระจายนะครับ แล้วก็เป็นคอลัมน์นะครับ แล้วก็แผนภูมิพื้นที่นะครับ คราวนี้คุณต้องการแบบการกระจายนะครับ ก็คลิกด้านนี้ได้เลยนะครับ ด้านขวาด้านบนขวาบนได้เลยนะครับ ส่วนบางคนอาจจะไม่มีใช่เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีเขียนว่าการกระจายนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ คราวนี้เราจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครูก็ จะทำการนะครับ เพิ่มเส้นแนวโน้มนะครับ โดยการไปที่ปรับแต่งนะครับ เสร็จแล้วครูก็มาที่ชุดข้อมูลนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ จะมีช่องให้ติ๊กนะครับ เป็นเส้นแนวโน้ม อ่ะ เราก็ติ๊กไปได้เลยนะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสีเส้นนะครับ ให้เป็นสีแดงนะฮะ แค่นี้เราก็จะได้เป็น กราฟนะครับ การกระจายที่มีเส้นแนวโน้มนะครับผม อ่ะ และคราวนี้ช่องมันยังดูยากอยู่ใช่ไหมครับ เราจะทำการนะครับ เพิ่มช่องตารางเข้าไปนะครับ โดยการเป็นไปที่เส้นตารางด้านล่างนะครับ อ่า เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นเส้นตารางเครื่องหมายถูกนะครับ แกนแนวตั้งครับ แกนแนว แกนแนวตั้งนะครับผม ครูจะเปลี่ยนจากระยะห่างเนี่ยเป็นจำนวนนะครับ ครูมาที่จำนวนที่ห้านะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ เป็นการ เว้นระยะห่างของเส้นตารางรองนะครับ ผมก็จะเป็นจำนวนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ครูจะเลือกเป็นที่สี่เส้นนะครับ ก็จะได้เป็นตารางแนวนอนนะครับ เป็นสี่เส้นนี้นะครับ ต่อมาก็ไปที่แกน ตั้ง แนวนอนนะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยครับ มาที่จำนวนนะครับ แล้วก็เลือกเป็นห้า อ่ะ ตอนนี้ครูขอขออภัยนะครับ อันนี้เลือกไม่ต้องเลือกนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเลือกเส้นรองนะครับ เป็นจำนวนนะครับ แล้วก็เป็นเลขสี่นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้น เราจะได้เป็นตารางแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับ เราก็สามารถปรับแต่งรูปแบบตารางได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผม อ่ะ ครูจะเพิ่มตำแหน่งย่อยไปนะครับ เพื่อมองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับผม แบบนี้นะครับ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนสีตัวจุดก็ได้นะครับผม ก็เราลองไปลองเล่นดูนะครับ ในการทำงานของมันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เราจะได้เป็นตารางกราฟนี้มาแล้วนะครับ จากโจทย์นะครับ เราไปดูโจทย์กันนะครับ โจทย์เขาบอกว่า เพื่อทำนายจำนวนการกดไลค์นะครับ ถ้าจำนวนยอดวิวเนี่ยเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน ครั้งนะครับ จะมีการกดไลค์ประมาณกี่ครั้งนะครับ เราลองไปดูกันนะครับ อ่ะ เราก็ ยอดวิวนะครับ สองหมื่นห้าพัน ครั้งก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็ลองเลือกดูนะครับ พอตตรงนี้ขึ้นไปเลย นี่ เพราะฉะนั้น ให้ชนกับเส้นแนวโน้มใช่ไหมครับ เหมือนที่ครูได้สอนไปนะครับ อ่า สองหมื่นห้าพัน ครั้งเนี่ย ก็เหลือยี่ เหลือ หรือว่าจะเป็น ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ก็จะมาชนที่เส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลองไปดูนะครับ ว่าจะประมาณ กดไลค์นะครับ ประมาณกี่พันครั้งนะครับ อ่า จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ครั้งนะครับผม อ่า เราลอง เอาไปตอบดูนะครับผม อ่า วิธีการเอา เอ่อ เอาตัวกราฟเนี่ยไปใน ตัวใบกิจกรรมของเราเนี่ย ก็ทำการง่ายๆครับ คลิกที่ตัวกราฟของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ Copy ครับ แล้วก็เปิดตัวไฟล์ Word ของเราได้เลยครับ คลิกลงมาตรงข้างล่างคำตอบนะครับ เสร็จแล้วกดวางนะครับ อ่า ขั้นตอนนี้นะครับ อ่า ครูอยากให้นักเรียนเพิ่ม ตัวเส้นนะครับ ที่จะทำให้เห็นได้ชัดว่าตัว ค่าของเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยครูจะไปที่ insert นะครับ อ่า insert นะครับ แล้วก็ไปที่ shape นะครับ เลือกเป็น อ่า ลูกศรนะครับ แล้วก็ เราลองกดซูมเข้าไปครับ แล้วก็ลองตีเส้นนะครับ ให้ไปถึงจุดตัดของเส้นแนวโน้มนะครับ อ่า อย่างนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วครูก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็ต้องทำ อ่า จุด อ่า ต่อมานะครับ เราก็ต้องมาใช้ อ่า ตีเส้นแนวนอนอีกเส้นหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ไปที่ insert นะครับ แล้วก็ ละวางเลยครับ ลากเส้นลงไปนะครับ อ่า แค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ นักเรียนก็ครูว่านักเรียนน่าจะทำได้แล้วก็พอเข้าใจกันนะครับผม คราวนี้นักเรียนก็เอาข้อมูลจากที่นักเรียนได้ทำกราฟการกระจายเนี่ยนะครับ ไปตอบข้อมูลด้านบนได้เลยครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมส่งงานกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ